ประพจน์ข้อความต่อไปนี้เนาะเขาบอกว่าอะไรนะ P และ Q ทำไมนะ P และ Q มีค่าความจริงเป็นจริงงั้นรู้เลยปะมีคำว่าแล้วตัดประโยคแล้วแปลว่าหน้าจริงหลังจริงปะ
อือฮึ
ถูกไหมต่อมา P เขาบอกว่าและ P R P มีค่าความจริงเป็นจริงจริงเหรอวะ ตอบได้เหรอวะเนี่ย มันไม่ได้พูดปะ
คิวจริงอาจริง
แสดงเขาบอกว่า P และ Q หรือก้อนนี้มีค่าความจริงเหมือนกันอ๋อมีค่าความจริงเหมือนกัน เหมือนกันแปลว่าไม่ใช่ว่าก็คือถ้าหน้าเป็นจริงหลังก็เป็นจริงถ้าหน้าเป็นเท็จหลังก็เป็นเท็จโอเคตอนแรกพี่นึกว่าเป็นจริงหมายถึงว่าตอบว่า
ต้องเป็นจริง
P ได้จริงเลย เราไม่รู้เนาะต่อมา Q และ R ตรงนี้ก้อนนี้คือจริงก่อนถูกไหม
อ่าฮะ
ซึ่งขึ้นอยู่กับเบาะแสมาลองสมมุติเหมือนเดิมถ้า P เป็นจริง P เป็นจริง จริงจริงรอดปะ ถูกความจริงเหมือน
หลอด
แต่ถ้า P เป็นเท็จ
เป็นเท็จ
ถ้าเป็นเท็จนะอันนี้ถ้าแล้วปะ จริงแล้วเท็จปะ สิ่งที่พี่จิวได้ออกมาได้เป็นอันนี้เป็นอะไรนะจริงแล้วเท็จได้เท็จอันนี้คำตอบก็ได้เท็จปะ
ก็ได้เท็จใช่
ก็ความจริงเหมือนกันโอเคถูกต้องอ่านภาษาไทยดีๆนะโอเค แสดงว่าข้อนี้ถูกต้องครับกอไก่ถูกครับ วงไว้ก่อน1และ2 ช้อย1ช้อย2ก่อนต่อไปขอไข่ครับเขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า P มีค่าความจริงเป็นเท็จโอเคอันนี้รับทราบครับว่าเป็นเท็จครับ แล้วไงต่อ มีค่าความจริงเหมือนกันอีกโอเคครับเท็จเนาะ แปลว่าถ้าเท็จตรงนี้ทั้งก้อนตรงนี้ได้เลยตัดเลยทั้งก้อนได้เป็นจริงปะ
ใช่ อ่า
ก็คือขึ้นอยู่กับปัจจัยที่ชื่อว่า
ใช่
R ปะ
อือฮึ
ชัดเจนถูกทั้งก้อน ก็ตอบข้อ1ครับ
หนึ่ง
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็ ตรงๆเลยนะครับอ่านดีๆครับว่าจริง